สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดหมูสามชั้นสตอกะปิค่ะ สูตรนี้สูตรใต้แท้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้น มีสตอ มีใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า พริกจินดา กระเทียม หอมแดง กะปิ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรม ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแกะสตอค่ะ ให้เราผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้ทั้งเม็ดเลยก็ได้นะ ผ่าครึ่งแบบนี้ ผ่าครึ่งเม็ดนะคะ จากนั้นก็งัดขึ้นค่ะ ก็ดึงออกก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ บางคนเขาก็ใช้ทั้งเม็ดเลยนะคะ เขาจะไม่ผ่าครึ่งนะ แบบนี้ค่ะ ผ่าตรงกลางค่ะ งัดขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็หั่นพริกไว้นะคะ เอาไว้เพิ่มสีสันนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ ให้เราฉีกครึ่งค่ะ ฉีกครึ่งแบบนี้นะคะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มือก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ก่อนทำอาหาร แล้วก็จะฉีกแบบนี้ เอาไว้โรยหน้านะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกพริกนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ค่ะ พอเราโขลกละเอียดประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ ค่ะ ทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปผัดค่ะ เราก็จะได้พริก ผัดสตอประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ เราก็จะหั่นพอดีคำนะคะ เลือกเอาที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ ค่ะ เราก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำล้างครกลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่สตอลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมค่ะ ค่ะ รสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สามชั้นผัดสตอกะปิ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ก่อนปิดเตาให้เราใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าลงไปก่อนนะคะ ทานข้าวกันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ นี่สูตรใต้แท้ๆเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ สตอกรอบมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ หมูสามชั้นผัดสตอกะปิเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะ สูตรใต้แท้ๆเลยค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ